เอาฝากถึงไงเด้อหลายๆหน่วยงานมีจอจงก็ได้จอจงหน่วยงานนี่นะนี่อันดับดับเนี่ย
บ่ต้องเจาะก็ได้
อ่าอันถ้ารีบก็ทำไมไม่ไปทำเองเพิ่นว่าถ้ากูเป็นสร้างไฟกูก็ต้องไปเฮ็ดที่หลังมึงก็สิได้ออกที่หละครับผมไม่ไม่อยากเว่าเทศนี่ไม่ว่าไม่อยากเว่าภาษาบ่สุภาพนะถ้าผมไปทำเองคุณจะออกไหมล่ะคุณไปนั่งตีดากใส่พัดลมอยู่นั่นน่ะกินเงินภาษีประชาชนน่ะคุณอายไหมคุณไปบอกประชาชนไปทำเองเกิดว่าบ้านเขามีคนป่วยแล้วใส่ออกซิเจนเขาจะไม่ตายห่าหรอครับผมถามหน่อยถ้าเป็นญาติพี่น้องคุณคุณจะคิดยังไง คุณใช้สมองก่อนพูดหน่อยเสียคุณแน่นะคุณนะผมไม่อยากพูดเยอะถ้าคุณจะเป็นแบบนี้นิสัยสันดานแบบนี้นะผมแนะนำเลยแนะนำเลยให้คุณนะลาออกซะถ้าคุณไม่มีใจรักในการบริการให้คุณมานั่งอยู่บ้านคุณจะได้รู้สึกว่ามันเป็นยังไง
เออ เห็นมานั่งอยู่คือข่อยนี่ข่อยนี่ข่อยฮู้อยู่ว่าปากกูแซ่บอืมข่อยอยู่บ้านดีกว่าที่สุด
เออคอยเนี่ย ถึงถึงคอยถึงคอยสีนั่ง นั่งอยู่บ้านซื่อๆเด้อถ้าคอยไปประสบพบพ่อคือจังว่าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่ผู้เฒ่าเถือกด่าข่อยก็ยอมบ่ได้เด้สิไปด่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าของมารับใช้ประชาชน
เออ แม่น
มาใส่บริการมาเฮ็ดงานบริการเจ้าของก็ต้องรอน้ำเพิ่นดีๆจ้าแม่ใหญ่จ้าอีพ่อจ้าอีแม่หลายๆหน่วยงานนี่ขอว่าเห็นการพัฒนาทุ่มผักซี่ร้อยหน้าก็มีเห็นเจ้านายมาเว้าดีเจ้านายหนีเว้าคือขี้นี่ก็มี
<laughs> แม่นวะ
เออหน้าตายแห้งพอแล้วแห้งวันจะสนองหมาก็ยังเฮ็ดนิสัยหมาหมาอีกเลี้ยขาอีก
เอาเลี้ยแข้งเลี้ยขาเนาะคันบ่เลี้ยสิได้ไต่เต้าบ่เฮ้ย้
โอ ยเอองามทั้งหน้าตางามทั้งจิตใจคนเฮามันต้องงามไปเพียบไปพร้อมถ้าเป็น ถ้าคิดสิไปเป็นงานบริการน่ะให้เจ้าน่ะมีใจรักก่อนเด้ออย่าไปด่าเขาเจ้าเออถ้าไปกินภาษีประชาชนซื่อๆนั่นก็ออกมาบอกแม่พาไปซื้องัวมาเลี้ยง
เออเขาจะไปกินภาษีประชาชนน่ะ เอามักสำบายบ่ต้องไปอยู่หันทนความกดดันบ่ได้ก็ออก
เออ ถูกต้อง
จบ
ถ้าปากหมาก็เงียบปากไว้อย่าสิใส่ปากจังซี่ไว้สิแตกเขาก็พอแม่นว่าเอา